ไม่รู้ว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับ ใส่เกลือ เล็กๆเรียวๆ เต็มคอครับเคยากุซ่าครับตีละปลาไม่หลบต้องกบแก้เขินนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ